สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ ทวงแจ่วบองแล้วแน่นอนที่สุดลำดับถัดไปจะต้องทวงบุญคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเป็นหนี้บุญคุณเธอหมดเลยค่ะทุกคนเป็นหนี้บุญคุณเธอหมดเธอเป็นผู้ให้อย่างแท้จริง
นะพ่อแม่ปกป้องลูกสิถึงจะถูกต้อง คติประจำใจป้านะ เหมือนป้าเคยฟังเทศมาอยู่นะ เขาบอกว่านะพ่อแม่นะ มีคอมเมนต์หนึ่งเมื่อกี้ขึ้นมาเดี๋ยวตอบตรงนี้แล้วกันอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าพ่อแม่ ถึงแม้จะ ทำไม่ดีกับเราขนาดไหนไม่รักเราขนาดไหน ไม่เข้าใจเราขนาดไหนหรือว่าทำร้ายเราขนาดไหน อาจจะใช้ไม้ตรงไม้ตีอาจจะใช้ทุกอย่างทำสารพัดใส่กับลูก สิ่งหนึ่งที่ลูก ต้องคิดไว้เสมอก็คือ เขาให้เราเกิดมาได้หายใจ
มันคือผู้สร้างเลย
นั่นก็คือบุญคุณท่วมหัวแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่า พ่อแม่ทำไม่ดีกับเรา แล้วเราต้องมองว่าเขาไม่ดี แต่ให้มองไว้เสมอว่าเขาให้เราเกิดมา ได้มีลมหายใจต่อทุกวันเนี้ยก็เพราะเขา เพราะฉะนั้นเราก็ทำทุกอย่าง
โอ้ย
เท่าที่ทำได้ ให้เขาไม่ต้องมาทุกข์ใจกับเรามาก
ไม่ทราบว่าฟังช่วงนี้ เทศที่ อีเถิกพูดออกมาเนี่ยที่ว่าเคยฟังเทศที่บอกว่าไม่ว่าพ่อแม่คือสรุปนะคะไม่ว่าพ่อแม่จะเลวร้ายกับเราอย่างไร อย่างน้อยพ่อแม่ก็มีบุญคุณที่เราต้องรำลึกไว้เสมอว่าพ่อแม่ให้ลมหายใจให้กำเนิดเรา ดิฉันมองอย่างนี้นะคะว่า ต้องเป็นลูกชั่วชาติขนาดไหนคะ ถึงคิดว่าสิ่งที่พ่อแม่ทำพ่อแม่ทำเลวกับเราพ่อแม่ ไม่รักพ่อแม่รังแกเราพ่อแม่ คือฟังจากปากทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับเธอกำลังจะบอกว่าตาชาญยายสมควร ทำแต่เรื่องสารเลวใส่ตัวเองแต่ตัวเองก็ยังรักพ่อแม่อยู่ มันฟังได้อย่างนี้นะคะฟังได้ว่า อีเถิกเนี่ยกำลังบอกกับทุกๆคนว่า พ่อฉันแม่ฉันทำร้ายฉันเกลียดชังฉัน กลั่นแกล้งฉันชั่วชาติกับฉันทำเลวกับฉันด่าทอฉัน ทุกอย่างสารพัดที่จะทำกับฉัน แต่ฉันก็ยังรักพ่อแม่เสมอยังคิดว่าท่านมีบุญคุณเพราะท่านให้กำเนิด มันฟังได้อย่างนี้เหรอครับทำไมคุณถึงคิดว่าพ่อกับแม่คุณ ทำกับคุณแบบนั้นน่ะ พ่อกับแม่คุณเขาทำอะไรเหรอ ถามหน่อย ตาชาญยายสมควรทำอะไรอย่างที่คุณพูดมาทุบตีคุณ ให้ร้ายคุณด่าทอคุณ กลั่นแกล้งคุณ ฉ้อโกงคุณพ่อแม่คุณทำอะไรใส่คุณ คุณถึงวันนี้ก็ถึงออกมาพูดให้ FC ทุกคนออหอหมกว่าโอ้โหคุณเป็นคนดีจริงๆพ่อแม่ทำชั่วกับคุณขนาดนั้นคุณยังรักท่านคุณยังเทิดทูนท่านคุณยังนึกถึงบุญคุณ และคุณมาชะงักตรงที่ว่าทำเท่าที่ทำได้ก็จะพยายามทำดีกับท่าน ทำเท่าที่ทำได้การทำดีกับพ่อแม่คุณ คือการที่คุณบอกท่านว่า คุณเกิดมาจากรูกระบอกอย่างนั้นเหรอ การทำดีกับพ่อแม่คุณ คือการที่คุณ พาลูกคุณไปเยี่ยมท่านและคุณก็ฉวยโอกาสนี้ตำหนิติเตียนท่านทั้งที่ท่านนอนอยู่บนเตียงคนไข้อย่างนั้นหรือ การตอบแทนของคุณคือการหลอกเอาพ่อไปทำโปรเพื่อพ่อเพื่อที่จะซื้อบ้านน็อกดาวน์มาหลังจากนั้นบ้านน็อกดาวน์หลังนั้นพ่อคุณก็ไม่ได้อยู่ คุณทำสารพัดจนเขาอยู่ไม่ได้การตอบแทนของคุณคือการ กลับไปบ้านที่กกอกผ่านบ้านคนนั้นคนนี้คุณทักทายเขาแต่คุณไม่เคยจะชายตา มองบ้านพ่อแม่เลย คุณหยุดเยื้อง ทักบ้านที่อยู่เยื้องๆได้แต่คุณไม่ได้ สายตาไปทักทายพ่อแม่เลย นี่แหละคะคือการตอบแทนท่านเท่าที่จะทำได้ พ่อคุณไม่สบายคุณไม่ถามสักคำหนึ่ง อันนี้คือการตอบแทนเท่าที่จะทำได้อย่างนั้นเหรอคะ ช่วยขยายความหน่อยคุณหมายความว่ายังไงไอ้เทศนาที่คุณต้องเอามาเล่าต่อเนี่ยและคุณไม่ได้พูดอย่างนี้ครั้งแรกนะคะคุณพูดอยู่หลายครั้งว่าไม่ว่าพ่อแม่จะเป็นคนอย่างไรไม่ว่าจะอย่างไรท่านก็เป็นพ่อแม่คุณพูดเหมือนกับว่าพ่อแม่ของคุณเนี่ย เป็นคนชั่วชาติสารเลว ระวังนะคะสักวันหนึ่งลูกชายคนโตของคุณอาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้ว่า ไม่ว่าพ่อกับแม่จะสารเลวอย่างไรไม่ว่าพ่อกับแม่จะทำร้ายจะเข่นฆ่าใคร ยังไงเขาก็เป็นพ่อแม่ระวังคำพูดนี้มันจะคืนสนองคุณนะคะ ระวังดิฉันว่าลูกชายคุณที่กล้าทำท่ารังเกียจพ่อตัวเองหน้ากล้องได้เนี่ย ถึงวันหนึ่งเขาจะพูดคำนี้สนองคุณบ้างค่ะ
เคยได้ยินไหมคะว่า คือเอาจริงอ่ะน้ำตาพ่อแม่นะถ้าร้องไห้ เพราะว่า เราทำให้ท่านร้องเนี่ย น้ำตาหยดหนึ่งมันจะทุกข์มาก แต่ถ้า น้ำตาหยดนั้นร้องเพราะ เราไม่ได้เจตนาจะทำให้ท่านร้อง แต่ท่านอาจจะเข้าใจไปเองว่าเราเป็นคนทำ อันนั้นเนี่ยป้าคิดว่าน้ำตาหยดหนึ่งเนี่ย มันก็อาจจะเป็น กรรมที่มันดูน้อยลงหน่อยเบาลงหน่อย ก็อาจจะไม่หนักหนาสำหรับเราเพราะว่าเราไม่ได้ ตั้งใจหรือว่าเจตนาให้เขาร้องไห้
มันเจ็บท้องไงมันโดนรถทับไง
คุณนี่สุดยอดตามคำพังเพยจริงๆเลยนะคะคนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัวสุดยอดจริงๆ ทำแม่ร้องไห้แล้วก็บอกว่า ถ้า การทำแม่ร้องไห้น้ำตาของแม่ไหลเนี่ยเป็นบาปอัน สุดซึ้งเป็นบาปที่มัน หนักหนาสากันจริงๆแต่ถ้าแม่เสือกร้องไห้คิดไปเอง เราไม่ได้ตั้งใจแต่แม่ไปคิดร้ายไปเองก็ช่วยไม่ได้แม่เสือกร้องไห้เองเพราะฉะนั้นเราก็ไม่บาป คุณนี่สุดยอดเนาะ คุณว่าถ้าลูกชายคุณพูดต่อหน้าคุณว่า ให้คิดเสียว่าผมเกิดมาจากรูกระบอกเนี่ยคุณจะเข้าใจว่ายังไงคะ มันจะเข้าใจผิดได้หรอคะไอ้คำเนี้ย ว่าคุณเกิดมาจากรูกระบอกเนี่ยคุณน้อยอกน้อยใจถึงขนาดคุณเกิดมาจากรูกระบอกนั่นคือคุณไม่ได้นับถือนั่นคือยายสมควรไม่ใช่แม่ผู้ให้กำเนิดคุณ คุณไม่ได้เกิดมาจากรูยายสมควรแต่เกิดมาจากรูกระบอก ถ้าวันหนึ่งโอมหรือน้ำมนต์บอกอย่างนี้ล่ะแม่ครับ ผมไม่ได้เกิดมาจากรูแม่ผมเกิดมาจากรูกระบอก อาจจะเป็นไปได้นะคะวันหนึ่งเด็กสองคนนี้อาจจะอับอายที่มีแม่แบบคุณจนต้องตัดขาดความเป็น แม่ลูกกับคุณเพราะว่าอายที่มีแม่แบบนี้ถึงกับยอมไปขอเกิดในรูกระบอกดีกว่าเกิด ถือกำเนิดมาจากรูชั่วๆของคุณ มันก็เป็นไปได้นะคะว่าวันหนึ่งไอ้คำนี้ มันจะย้อนมาหาคุณ แล้วทีนี้ถ้าคุณร้องไห้ มันกลายเป็นคุณคิดไปเองหรือเปล่า คุณไปเข้าใจผิดลูกใช่ไหม ลูกเขาไม่ได้ตั้งใจจะตัดแม่ตัดลูกกับคุณหรอก แต่คุณเข้าใจผิดไปเองเพราะฉะนั้นคุณเสือกกะโหลกร้องเองคุณก็ผิดเองบาปเองลูกไม่เกี่ยวคุณกำลังจะบอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทุกอย่างคุณนี่มัน เข้าตำราคนจันไรนะ ไอ้ที่ชอบแก้ตัวเนี่ยมันเข้าตำราเลยนะคะ ชัดเจนมาก ชัดเจนจริงๆ
ใช่
แต่ให้หลายคนเข้าใจว่าทำไมป้าถึงไม่ทำอะไรที่มัน
มันโดนรถทับไงเจ็บท้อง
อันนี้มากแต่ป้าไม่ใช่ว่าใจอ่อน
อะไรอ่ะทำไมตรงนี้แตกจังอะ
อะไรก็ตามที่มัน
ซาตูนนี้ซาตูน
ปกป้องตัวเองได้นะทุก
Not a
วันเนี้ยป้าก็ทำทั้งนั้นแหละ
lady bag
คนเราก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันมีความเป็นคนเหมือนกัน
อะไร
คุณนี่ฉลาดพูดนะคะพูดไปพูดมาเดี๋ยวยายสมควรโดนด่าอีก เหมือนคุณจะอ้างว่าทุกวันนี้ที่คุณไม่ทำอะไรฝั่งน้องคุณไม่ทำอะไรคนในครอบครัวเพราะอย่างนี้ เพราะนึกถึงพ่อแม่ เพราะนึกถึงพ่อแม่เดี๋ยว FC คุณก็จะเข้าใจว่ายายสมควรโทรมาขอร้องคุณ ให้ปล่อยน้าแตไปหรืออะไรทำนองนี้ใช่ไหม มันเป็นอะไรที่ต้องทึ่งเลยนะ ว่าคุณหลอกคนทั้งโลกได้จริงๆ ไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นได้ถึงขนาดนี้ ออกมาหลอกด่าพ่อแม่ตัวเองได้นี่สุดยอดจริงๆค่ะ สุดยอดจริงๆ
เอาไปพิสลามไม่ต้องทำไม
ก็เหมือนที่บอกแหละนะตั้งแต่เกิดมาก็
เอาบัก
เป็นพี่ที่ไม่เคย
กดเอ็นเลยอ่ะถ่ายเลยเอ็นเลย
สู้น้องได้เลยมาแต่ไหนแต่ไรนะเป็นคนที่ยอมน้องมาตลอด
ได้ยัง
น้องทุกคนเลย ทุกคนรู้ดีนะคะ ว่าป้าเนี่ยตั้งแต่โตเป็นพี่มาเนี่ยยอมน้องมาตลอด
มันเกี่ยวตามั้งที่กูอ่านเนี่ยมันเกี่ยวปีมันเกี่ยวตาที่เนี่ย
ใช่ไหม เคย drop จบม.3
โอ้
เคยจบม.3 แล้วก็พัก1 ปี เพื่อจะไปทำงานหาเงิน แล้วมาเข้าม.4
เออ เอาเปิดไว้ยังเอาไปเลย
เพื่อจะเรียนหนังสือเพราะว่าอยากเรียนแต่บ้านน่ะยากจน
โจรสลัด
จบม.3 ก็ไปทำงานล้างจานที่ร้านอาหาร
โอ้
ตังทุกบาททุกสตางค์
โอ้
ไม่กินไม่เที่ยวเก็บเอาไว้ซื้อชุดนักเรียนตอนชั้นม.4
อะไรอ่ะ
แล้วไม่ได้ซื้อให้ตัวเองคนเดียวเพราะว่าตัวเองต้องเข้าโรงเรียนพร้อมกับน้องอีกคน
อ๋อจำสเกย์มั้ง อ้าวโดนปืนลั่นมาเลย
เพราะฉะนั้นเงินที่ซื้อชุดนักเรียน
โดน ปืนแล้วก็
ก็ต้องซื้อให้2 คน
กลายเป็นตัวอะไรเนี่ย
จำได้ไหม ใครนะ <laughs>
ในขณะที่ผัวคุณออกไปรอยหน้ารอยตาหน้าบัลลังก์แล้วก็เล่าถึงความรักความสามัคคีในครอบครัวคุณกับครอบครัวรับโพกับพี่ๆน้องๆของเมียว่า คบค้าสมาคมอยู่กันด้วยดีถ้อยทีถ้อยอาศัยมีน้ำใจให้กันแบบครอบครัวทั่วๆไปไม่มีเรื่องบาดหมางใจกันเลยดิฉันคาดว่านี่คือสปีชที่คุณจะรอเอาไปลอยหน้าลอยตาตอแหลในบัลลังก์ค่ะ คิดว่านะคะคุณคงจะเตรียมพูดให้เห็นว่าคุณเป็นลูกที่พ่อแม่ไม่รักแต่คุณก็รักพ่อแม่คุณกตัญญู คุณเป็นพี่ที่น้องๆร้ายใส่คุณ คุณเป็นคนอ่อนแอที่สุดคุณไม่เคยเอาชนะน้องๆคุณไม่เคยคิดจะเอาชนะคุณมีแต่เผื่อแผ่แบ่งปันแล้วคุณก็จะเล่าว่าคุณไปล้างจานในร้านอาหารคุณเก็บเงินมาได้เงินมาก็ต้องไปซื้อกระโปรงมาแบ่งกันกับน้องชุดนักเรียนทุกอย่างที่คุณได้มาคุณต้องแบ่งน้องๆหมด คุณอย่าลืมเล่าตอนที่คุณไปกี่สันที่ขอนแก่นนะคะแล้วโดนไล่ออกจากบ้านมาใครเหมารถไปรับ ขนของกลับมาแต่คุณไม่ยอมกลับมาด้วย คุณหนีเตลิดเข้ากรุง ใคร คุณอย่าลืมเล่าเรื่องที่คุณส่งลูก คุณบะโอบะกับผัวแล้ว ไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกเอากลับไปให้พ่อแม่เลี้ยงโดยที่เดือนแรกๆคุณยังพอให้เงินอยู่บ้าง พอหลังๆ เริ่มห่างไปเริ่มไม่ได้ให้เงิน แล้วใครล่ะ ช่วยค่านมลูกคุณน่ะ ไม่ใช่น้าๆน้องๆคุณเหรอ คุณอย่าลืมเล่าตรงนี้ด้วยนะคะ คุณอย่าลืมเล่าด้วยนะ เรื่องอะไรสารพัดสารเพ ที่น้องๆคุณ เขาก็ได้เคยช่วยเหลือคุณมา แล้วคุณมานั่งทวงบุญคุณเรื่องชุดนักเรียนดิฉันว่าที่เขาช่วยคุณมาเนี่ย เขาจ่ายค่านมให้ลูกคุณเนี่ยมันก็น่าจะ คุ้มกันแล้วมั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้คุณหาได้ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้กี่สิบล้าน จากศพของลูกสาวของหลานสาวคุณลูกสาวของน้องคุณเนี่ย ดิฉันว่าเขาใช้หนี้บุญคุณคุณแล้วมั้งคะ แต่คุณมานั่งลำเลิก คนอย่างคุณที่มันลำเลิกได้ทุกอย่างลำเลิกได้ทั้งบุญคุณกับพ่อแม่ คุณลำเลิกได้หมดจริงๆนี่คือสปีชที่คุณเจียมจะเอาไปพูดในศาลใช่ไหม ว่าคุณเป็นคนดีคุณรักน้องคุณเสียสละทุกอย่างเพื่อน้อง คุณรักครอบครัวคุณรักพ่อแม่ คุณจะเอาเรื่องนี้ไปพูด แต่ปากคุณมันเปราะเนาะคุณเอามาพูดก่อน เดี๋ยวพอในศาลคุณ เขาจะรู้แล้วว่าเขาจะต้องถามอะไรคุณในเรื่องนี้ คุณโดนซักค้านไส้แตกอีกตามเคย จริงหรือเปล่า ที่คุณพูดให้ทุกคนรู้ว่าคุณเกิดจากรูกระบอกนั่นแปลว่าคุณไม่ได้เป็นลูกยายสมควรจริงหรือเปล่าที่คุณพูดให้คนเข้าใจว่า ยายสมควรตาชาญ ทำตัวเลวร้ายกับคุณมากแต่คุณก็ยังเป็นลูกกตัญญูเคารพนับถือท่าน เดี๋ยวคุณคงต้องตอบค่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องตอบด้วยว่าวันที่ยายสมควรไม่สบายเนี่ย แล้วคุณไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล คุณไปว่าอะไรท่าน เดี๋ยวคุณคงต้องตอบตรงนี้ค่ะ
ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มอไซค์
ทุกคนก็รู้กันดีแล้วแหละ
ไปครับ
แต่ จะเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ขี้ขลาดตาขาวก็ได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ ปิดท้ายแล้วกัน เป็นครอบครัวที่ขี้ขลาดตาขาว ไม่ยอมเผชิญหน้ากับความจริง ไม่ยอมค้นหาความจริง ไม่ยอม หาเหตุผล เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วย หัวอกหัวใจ
เฮ้ย
และความรู้สึกของตัวเอง
ใส่ เฮ้ย
แต่ ไปอาศัย
สงสัยเจ้าของ
กลุ่ม
นี่
บุคคลหนึ่งให้มาชักจูงความคิดของตัวเอง
สองตัวเลยอ้าว
ให้มาชักจูงความคิดของคนในครอบครัว
ตายเอง
เพียงเพราะกลุ่มบุคคลนั้น
ใหญ่เลย
ไม่อยากเสียหน้า
โอ้ย
ฟังเอาไว้นะฝากปิดท้าย
อุ้ยแรงจัด อ้าวเรียบร้อยฮะ
กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
สปีชนี้ของคุณน่าตกใจนะคะมันดูเหมือนไม่ใช่ มาจากตัวคุณเอง ถึงขนาดกล้าด่าครอบครัวตัวเองว่าเป็นครอบครัวที่ ยังไงล่ะขี้ขลาดตาขาวครอบครัวที่ไม่ยอมมองความจริงคือคุณกำลังด่าโคตรเหง้าศักราชของตัวเองเลยนะคะนั่นน่ะ ครอบครัวที่ไม่มองความจริงคุณพูดถึงหลาโพทุกคนใช่ไหม หรือพูดถึงวงศรีชาคุณพูดถึงใคร แต่จากที่คุณเริ่มต้นมาจากครอบครัวพ่อแม่คุณนั่นคือคุณพูดถึงคนที่ครอบครัวของคุณที่ตอนนี้อยู่เคียงข้างฝั่งโจทก์ทั้งหมด คุณบอกว่าเป็นพวกขี้ขลาด พวกไม่ยอมมองความจริง ไม่ยอมคิดวิเคราะห์แยกแยะแต่ไปอาศัย ความคิดของคนอื่น ไปรับเอาความคิดของคนอื่นคนอื่นที่คุณว่าคุณหมายถึงใคร คุณพูดเหมือนกับว่าจริงๆครอบครัวของคุณน่ะ ไม่ควรจะไปฟังตำรวจหรืออัยการไม่ควรจะมาสงสัยคุณ พี่น้องคุณไม่ควรจะสงสัยคุณแต่มาสงสัยคุณเพราะว่าไปรับเอาความคิด ของคนอื่นที่อยากจะเล่นงานคุณคนอื่นที่เสียหน้าใครที่เสียหน้าผบ.ตร.ในขณะนั้นที่โดนผัวคุณไปทำท่าตบหน้าบนโรงพักนั่นใช่ไหม คุณคิดถึงแค่นี้ใช่ไหมใครล้างหัวสมองคุณให้ออกมาพูดอย่างนี้ว่า คดีนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่าตำรวจ ไม่ชอบผัวคุณเป็นการส่วนตัวแล้วเลยปักธงไว้ที่ผัวคุณคุณกำลังจะพูดแบบนี้หรือเปล่า หรือคุณพูดตามที่ทนายโชคพยายามจะบอกว่ามีคนใส่ร้ายคุณสองคนผัวเมียเป็นเจ้าหน้าที่ใส่ร้ายคุณสองคนผัวเมียเพราะได้รับการปักธงมาก่อนว่าจะต้องเอา ไอ้สองตัวผัวเมียนี้ให้ได้คุณรับสปีดนี้มาจากใครแล้วคุณคิดว่ามันฉลาดหรือการออกมาพูดแบบนี้ ดิฉันว่าไม่ค่ะดิฉันว่าโง่มากที่คุณออกมาพูดแบบนี้ มีคนถามว่าถ้าดิฉันยังแนะนำพวกคุณได้ ยังทำงานอยู่กับพวกคุณสิ่งที่ฉันจะแนะนำคืออะไรดิฉันจะแนะนำว่า นอกศาลให้หุบปากให้นิ่งที่สุด ไม่ต้องทำอะไรถ่ายคลิปเมาะๆแม่ๆหลอกขาย ครีมทาส้นตีนแตกไปเรื่อยๆนะคะ นอกศาลถ้าจะอ้าปากก็คือหลอกขายของพอค่ะ ถ้าอยากจะอ้าปากพูดเรื่องคดีไว้ไปพูดในศาล นี่คือคำแนะนำที่ดีที่สุดที่ดิฉันจะให้คุณสองคนผัวเมีย การที่คุณยิ่งออกมาพูดยิ่งเห็นว่า คุณเตรียมสปีชไว้อย่างไรเนี่ย สปีชนี้ถ้าคุณไปพูดในศาลเนี่ยชิบหายเลยนะจะบอกให้นะ เพราะว่าคุณกำลัง แทนที่จะแก้ข้อกล่าวหาคุณกลับวกไปเหมือนกันกับที่ว่า คุณตอบไม่ได้หรอกคุณจะ ไม่ยอมตอบว่าไอ้ผมเส้นนั้นน่ะมันเข้าไปอยู่ในรถผัวคุณได้อย่างไร แต่คุณจะพยายามชี้ให้เห็นว่ามีคนกลั่นแกล้งคุณโดยเอามาใส่ มันไม่ใช่การแก้ปัญหามันไม่ใช่การแก้โจทย์มันไม่ใช่ทางสู้คดีค่ะ ดิฉันไม่รู้ว่าทนายคุณกำลังดูคลิปคุณบ้างไหมได้ดูคลิปคุณบ้างไหมถ้าเป็นทนายที่ มีใจยุติธรรมแล้วก็ฉลาด น่าจะแนะนำให้คุณหุบปากแต่ถ้าเป็นทนายประเภทน้ำส้มเจ็บจิ๋มหรือทนายประเภทที่ทำซองเงินใส่ หล่นใส่กระเช้าผลไม้อะไรแบบนี้ คงปล่อยให้คุณทำปากดีแล้วก็ ทำลายล้างตัวเองให้ชิบหายไวทจักไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ